กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ True Insider นะครับพูดถึงเวทีการประกวดนางงาม แล้วก็พูดถึงนางงามเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับสิ่งที่พวกเราทุกๆคนจะคิดถึงนางงามก็คือต้องมีหน้าตาสวย
อืม ค่ะ
บุคลิกดีแล้วก็มากไปด้วยความสามารถนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ได้พัฒนานะครับหลังจากที่ประกวดนางงามแล้วเข้าวงการบันเทิงเป็นดาราเลย
อืม ใช่แล้วแต่ก็เห็นมีหลายคนเหมือนกันที่เรียกว่าแจ้งเกิดจากเวทีการประกวดนางงามใช่ไหมคะพี่พุทธ
ครับ ใช่แล้วครับวันนี้รายการ True Insider เลยถือโอกาสรวบรวมมาฝากคุณผู้ชมนะครับว่ามีดารานักแสดงท่านใดบ้างนะครับที่เริ่มต้นมาจากการประกวดบนเวทีขาอ่อนเวทีต่างๆเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
เวทีประกวดนางงามก็เหมือนเวทีของการก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอีกช่องทางหนึ่งในบ้านเราก็มีสาวสวยหลายคนที่เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงโดยมีจุดเริ่มต้นมาจากการประกวดนางงาม คนแรกไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะนางสาวไทยประจำปี 2543 ซึ่งในปีนั้นก็ได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโดยกำหนดว่าผู้ที่ได้รับตำแหน่งนางสาวไทยจะได้รับอีกตำแหน่งพ่วงเข้าไปด้วยคือตำแหน่งทูตวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวทำให้บุ๋มปนัดดาเป็นนางสาวไทยคนแรกที่ได้ตำแหน่งนางสาวไทยและทูตวัฒนธรรม และหลังจากนั้นเส้นทางสายบันเทิงของบุ๋มก็เริ่มขึ้นโดยการเป็นพิธีกรรายการข่าวบันเทิงและได้เล่นละครเรื่องแรกต้นรักดอกงิ้วที่เรื่องนี้สร้างความฮือฮาและถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในเรื่องของความไม่เหมาะสมและเธอก็ได้ออกพ็อกเก็ตบุ๊กที่ใช้ชื่อว่าดอกปนัดดานั่นเองกลายเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของภาพภายนอกที่ทุกคนเห็นว่าเธอคือผู้หญิงแรงคนหนึ่ง ด้วยความที่เธอเป็นผู้หญิงยุคใหม่ที่กล้าออกมาปฏิวัติฉีกกฎของความเป็นนางงามที่ลุกขึ้นมาสู้กับความไม่ถูกต้องจนล่าสุดเธอได้รับฉายาจากสมาคมนักข่าวบันเทิงว่าสื่อเจ๊สั่งลุย
คุณก็ทำงานเพื่อสังคมสิไม่ใช่เอาแต่นั่งด่าคนอื่นแต่ตัวเองก็ไม่ทำอะไร
อีกหนึ่งสาวมากความสามารถที่มาจากเวทีนางงามเช่นกันนุ้ยสุจิราอรุณพิพัฒน์โดยเธอได้รับตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี 2544 และเธอก็ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการแสดงเรื่องแรกจากภาพยนตร์เรื่องสตรีเหล็กและก็มีผลงานละครต่อมาเรื่อยๆค่ะ เราจะเห็นนุ้ยในมาดของการเป็นพิธีกรซะมากกว่าด้วยความที่เป็นคนที่มีไหวพริบดีพูดจาฉะฉานทำให้ไม่ว่างานเล็กงานใหญ่ต้องเห็นนุ้ยเป็นพิธีกรทุกงานไปเส้นทางความรักของนุ้ยก็ไม่หวือหวาค่ะเพราะหลังจากเลิกรากับหนุ่มสอนรามเราก็ไม่เห็นข่าวเรื่องรักๆของเธออีกเลยค่ะจนในปี 2556 ได้แต่งงานกับทายาทร้านเย็นตาโฟชื่อดังโดยที่ผ่านมานุ้ยดูเหมือนว่าจะไม่มีข่าวอะไรในทางลบเลย จนเมื่อเกิดกรณีกับซุปตาสายฟ้าแลบเจมส์จิที่ไม่ยอมให้ถ่ายรูปด้วย กลายเป็นประเด็นดราม่าอยู่พักใหญ่ แต่สุดท้ายทุกอย่างก็จบลงด้วยดีค่ะ และถ้าขาดเธอคนนี้ไปก็คงไม่ได้นะคะสำหรับสาวตาคมปุ๊กลุกฝนทิพย์ที่พอได้รับตำแหน่งจากเวที Miss Thailand Universe ไม่ทันไร ก็มีข่าวมาออกมาจากการที่เธอปรากฏตัว ก่อนจะไปประกวด Miss Universe ถึงหน้าตาที่เปลี่ยนไป ว่าเธอไปทำหน้ามา เพราะเธอดูสวยขึ้นมาก จนผิดหูผิดตาไป เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เธอยังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงภาพโพสต์ที่เปรี้ยวซะเหลือเกินแม่หมดกันมาดนางงาม หลังจากนั้นเส้นทางสายบันเทิงของปุ๊กลุกก็บังเกิดขึ้น พร้อมกับเรื่องราวความรักกับคาสโนวาตัวพ่อ อย่างวีรภาพสุภาพไพบูลย์ที่หนุ่มคนนี้ทำเอาสาวปุ๊กลุกเสียศูนย์เหมือนกัน เมื่อครั้งที่เลิกรากัน เรื่องราวดราม่าของชีวิตเธอยิ่งกว่าละครที่เธอเล่นซะอีกค่ะทำอะไรก็ผิด ขนาดไปสนิทกับอ้ำพัชราภาก็หาว่าสร้างกระแส สนิทกับมินพีชยา ก็หาว่าเกาะเพื่อนดังแต่ที่ดังจริงๆ ก็น่าจะเป็นผลงานละครเรื่องที่เธอแสดงเป็นกาหลง ผู้น่าสงสารในเรื่องเรือนกาหลง ที่ตีบทได้แตกกระจุย เรียกน้ำตาจากคนทางบ้านแทบทุกตอนที่เธอเล่นเลยละค่ะ
ใช่ แต่ละคนนี่ไม่ได้สวยอย่างเดียวจริงๆด้วยมีความสามารถสุดๆเลยค่ะพี่พุทธ
แน่นอนสิไม่งั้นจะโด่งดังได้มาจนถึงทุกวันนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็นั่นก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับรายการ True Insider ในวันนี้ ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่โลกของวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับ รับประกันว่าทุกเรื่องที่คุณไม่รู้คุณจะได้รู้ที่นี่ จนคุณต้องหยุดและฟัง อย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้ติดตามได้กับ True Insider Weekend วันนี้พุทธกับเตาะลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลาย ๆ คนชอบมองว่าผมมาผันตัวเอง จากนักแสดงมาเป็นนักออกแบบตัวเลขทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรามีตัวเลขทุกอย่างเลย
เคยมีคนเขาว่าเรางมงายบ้างไหม
85%ของคนที่อยู่ในวงการบันเทิงจะมีความสัมพันธ์กับเลข 2 กับเลข 8 ติดกัน และต้องการความรักแบบด่วนมาก
ครับ
ก็ต้องเอาตัวเลขที่มันเหมาะกับเขาณตอนนั้นไปใช้ ไม่เกิน 6 เดือนเนี่ยมีความรักเข้ามาแน่นอน